ครับสวัสดีครับวันนี้มาถอดเปลี่ยนยางให้ดูนะครับนะยาง สองหกห้านะครับ หกห้าสิบเจ็ดก่อนอื่นเลยนะแต่กล้องมาใกล้ๆเลยนะอย่างน้อยเนี่ยที่นอนเนี่ยเราก็ต้องปล่อยลมยางออกก่อนนะครับ แล้วเราจะเปลี่ยนยางอะไรนะครับ แต่ถ้าเราไม่เปลี่ยนจุ๊บ งั้นเราก็ต้องดึงใช้วิธีการนั่นอีกแบบนึง ปึ๊บมาอย่างเงี้ย นะ ลักษณะนี้ ก็ไอตัวนั่น อันนี้เราก็คลายคลายออก ไม่ใช่ดีก็คลายออกก่อนนะ โอเค นะออกให้หมดเลย อันนี้คือเอาไส้สอนออกนะครับ นะ เพื่อให้มัน สะดวกในการบีบมากที่สุด นะครับ และ หลังจากนั้น อ่าแกะตะกั่วออกนะครับต่อไปนะครับ นี่ เพื่อป้องกันไม่ให้มันโดน อืม อ่าโอเค เดี๋ยวก่อน มาทางนี้ครับงั้นไม่รู้นะครับเพราะอย่างน้อย สำคัญที่สุดห้ามบีบโดนตรงนี้เด็ดขาด อ่าถ้าบีบโดนจุ๊บเนี่ยก็จะขาดง่ายนะครับเราก็หมุนไปนะครับ นะ นะ เราก็หมุนไปหน่อยนะครับต่อสิบเจ็ด ให้มันลงออก หลังจากนั้นนะครับเราก็พลิกอีกด้านนึง นะพลิกอีกด้านนึง นะ พลิกไปนะ โอเค อย่างนี้เราจะใช้งานนะเราก็ต้องดูดีๆอย่าบีบโดนกระทะล้อเด็ดขาดนะ อย่างน้อยมันก็ต้องนั่น ช่วงแรกอาจจะค่อนข้างจะนิดนิดนึงนะ ครั้งเดียวเลยทีเดียวเราก็จะใช้เวลาในการบีบนะครับ เพื่อ เพื่อเราจะใช้ใส่กับล้อแม็กนะครับ ไม่รู้ได้ยินหรือเปล่านะครับใส่กับล้อแม็กนะครับ ล้อแม็กตัวนี้ยางตัวนี้จะเอาออกนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาจะทำก็ต้องระมัดระวัง นะที่สำคัญที่สุดอย่าให้ใกล้จุ๊บเด็ดขาดเนี่ยถ้าบีบอย่างเงี้ยไม่ได้ ต้องหลบจุ๊บออกนะ ไม่ได้มีปัญหาเนี่ย ได้ละตัวนี้เราปึ๊บเตะหมุน ยางค่อนข้างใหญ่กับตัว คนถอดนะ โอเคเราก็ต้องใช้เทคนิคบางอย่าง พยายาม ระมัดระวังที่สุดนะครับ บีบไปเรื่อยๆอะไรไปเรื่อยๆจนหลุดขอบ นะครับ อ่า เนี่ย ปัญหาที่มันออก อืม แรงดันลมมันน้อยนะครับลมน้อยลมเริ่มหมดแล้วเราก็ต้องนวด นวดให้มันทั่ว อ่าถ้ากล้องมาดูด้วยเราก็ต้องเหยียบนะครับเหยียบไปเลยตัวปุ่มตรงบีบนี่แหละนะครับตรงนี้ นะ ขวาปึ๊บ อ่ะมาทางนี้ต่อ นี่เราเห็นอย่างนี้แล้ว เราก็จะเอาไอ้นี่ออกด้วยนะครับที่ตะกั่วยังออกเราก็ต้องออกด้วยนะครับ ปึ๊บ อย่างนี้นะครับ เก็บตะกั่วไว้ไว้อยู่ตรงนี้ เราก็จะใช้วิธีการนะครับ อันนี้เลยปึ๊บ นะ ข้ามไปตรงนี้ก่อน เราจะถอดตรงนี้ก่อน โอเค เทคนิคในการยกเราจะยกยังไงไม่ให้มันปวดหลังหรือจับนะวิธีการนะ อ่าค่อนข้างจะต้องใช้ หลังตรงนิดนึง ลงไป นะเนื่องจากว่า นะ เครื่องถอดตัวนี้จะเป็นแบบ กึ่งนะ น้ำมันด้วยนะครับ จับในเลย นะครับ อันอื่นเลยเราก็ต้องนวดนวดนวดอย่างนี้หรอ หน่อยหนึ่ง ที่สำคัญที่สุดเซ็ตมาแล้ว นะเราก็ปรับตั้งตรงนี้เมาส์ หมุน